สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ ป้าจะต้องหาเวลานะคะ วันนี้คือเราจะมันมีแดดนะคะ พี่น้องวันนี้มีแดดแจ่มเลยแล้วคุณลุงก็กลับมาจากกรุงเทพเมื่อวานนี้นะคะ กลับมาจากไปประชุมที่กรุงเทพแล้วทีนี้เราก็จะต้องมาเคลียร์สวน คือหน้าหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะรกมากนะคะหญ้าตัดไม่ทัน คุณลุงก็พยายามที่จะตัดในแถวแถวบริเวณบ้านนี้ อันนี้เริ่มมีใบไม้ร่วงลงมาเยอะแล้วนะคะ จากต้นติ้วนะ ต้นติ้วอู้เดี๋ยวส่องมองไม่เห็น นี่แหละ มันมันบ้างที่ป้าบอกว่ามันร่วงหล่นลงมาบ้างนี้ก็คือ มันยังไม่เหี่ยวนะคะ มันยังไม่แห้งทั้งหมดนั่นเอง ก็มีแต่ใบใบแก่ที่ผลัดใบร่วงลงมาบ้างนะคะ เนี่ย ก็คุณลุงกวาดกองกองเอาไว้ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ถุงไว้นะคะ เอาใส่ถุงปุ๋ย เอาไว้เอาไปทำเอาไปให้มันเปื่อยทำเป็นปุ๋ย ปีนี้เราจะไม่เอาไปทิ้งนะคะ แต่ว่าจะเอาใส่ถุงไว้ให้มันเปื่อยทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ว้าว มันรกมากเลยพี่น้อง ดูสิเนี่ย ป้าพามันเลาะดูก่อนที่เราจะปฏิบัติการ ปฏิบัติการเคลียร์สวน นี่เขาเรียกว่าปฏิบัติการเคลียร์สวนก็คือ นี่คุณลุงก็เอาไม้มากองกองไว้ให้ ตัดไม้มา บางทีเราจะอาจจะได้มีการค้ำยันนะคะ นี่ถุง ถุงขี้ไก่แกลบนะคะ ถุงขี้ไก่แกลบที่เราซื้อมาใส่ต้นไม้นั่นแหละ พอดีมีถุงว่างเปล่าลงเราก็เอาไว้ที่จะมาเก็บใบไม้นะคะ อันนี้น้ำแช่ดูสิคะเนี่ย ขนาดหญ้ายังตายเลย ตรงนี้มันจะเป็นอ่าง เป็นอ่างเป็นแอ่งอยู่นิดนึงตรงนี้ มันก็เลยแช่ขังนะคะ เออหญ้าก็ตาย แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ตัดออกมันก็คงจะเกิดขึ้นมาใหม่อีกนะคะสำหรับที่ตรงนี้ ป้ามีความตั้งใจว่าจะเอาดอกไม้สวยๆมาปลูกไว้ที่สนามนี้ ด้วยกันกับหญ้าหรือแทนหญ้าไปเลยวางกระถางหรือวางแนว วางแนววางแถวของไม้ประดับที่สามารถลงดินได้ก็ได้นะคะ ป้าก็กำลังคิดอยู่ว่าจะหาพันไม้อะไรมาลงตรงนี้ ก็คิดนานแล้วล่ะ แต่ไม่มีโอกาสได้ไปเอาสักที ป้าเห็นเขาขายหัวดอกทิวลิปนะคะ อยู่ที่นู่นแหละทางสุรินทร์หรือบุรีรัมย์นะลืมละ ทางนู้นแหละนะคะ ป้าก็ว่าจะไปหาข้อมูลว่าปลูกได้ไหมที่บ้านเรานะคะ แล้วป้าก็จะเอามาปลูกที่นี่สวนชมจันทร์ ดูซิชาดัด มันก็มันก็ไม่เป็นดอกเห็ดแล้วนะคะเนี่ย มันก็จะมีหนวดขึ้นเต็มเลยป้าเรียกมันว่าเป็นหนวดชาดัด อ่า นี่หางกระรอกก็อุตส่าห์ยังเหลืออยู่นะคะ ดูสิเนี่ย ดอกหางกระรอกสวยงามอยู่ตรงนี้ อุตส่าห์ยังมีดอกอยู่ แต่ป้าก็ต้องให้ คุณลุงหรือต้องมีคนช่วยกันจับนะคะ จับแล้วก็เอาค้ำยันขึ้น เขาก็ยังสวยอยู่เนาะ ดูเฟิร์นสิ เฟิร์นก็ ที่ป้าบอกว่าไม่ต้องตัดออกนะ เอาไว้ให้สวยๆ ตอนแรกน่ะสวยงามมากเลยพี่น้อง แต่อีกหน่อยเขาก็คงอาจจะเหี่ยวลงเนาะ ถ้าไม่มีฝนแล้วก็อาจจะเหี่ยวลงตามฤดูกาลไหม แต่ถ้าไม่ตามฤดูกาลสามารถอยู่ได้ตลอดนี้เขาก็จะเขียวงามแบบนี้อยู่ตลอด เพราะว่าหน้าแล้งป้าก็ต้องรดน้ำอยู่แล้วนะคะ รดน้ำเฟิร์นก็ต้องยังอยู่ แต่ว่าจะต้องตัดแต่งออกบ้าง เพราะว่ามันหนาเกินไปนะคะ ตอนนี้ หนาเกินไปรกเกินไป มันก็คงจะ เอ่อ อยู่ไม่ได้ โอ้โห นี่ป้าพาเลาะสวนตอนมันหกเด้อพี่น้องเด้อ ดูสิ ไม้กระถางของป้าก็ไม่ไม่เหลือละ ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะคะ บนตอนั้นจาก จากที่เป็นตอนนี้ตอนี้ป้าใส่กล้วยไม้เอาไว้เห็นไหมคะ โอ้โห เฟิร์นยึดครองแล้ว แต่ว่ากระถางนี้เฟิร์นจะอยู่ไม่ได้นะ อาจจะอยู่ได้บ้างข้างล่างนี้นะ อาจจะอยู่ได้บ้างข้างล่างนี้ แต่ว่าข้างบนกระถางในนั้นน่ะ ป้าใส่กล้วยไม้หวายเอาไว้นะคะ จะต้องเอาเฟิร์นออก เพราะว่าตอนนี้เฟิร์นยึดครองเสียแล้วนะคะ โอ้โห นี่ พามาเลาะชมสวนตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ตอนนี้ ก็รกมาก อดทนอดใจรอมาตั้งนาน เคลียร์งานเคลียร์อะไรอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่จบนะ ยังเคลียร์ไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าป้าก็ต้องแวบลงมา เพราะว่ามันมีแดดนั่นเอง ถ้าไม่มีแดดแล้วเราจะตัดหญ้าไม่ได้ เราจะลุยสวนไม่ได้ เดี๋ยวมันจะ เละเทะ มันจะทรุดโทรมมากไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะเรียกความงามกลับคืนไม่ได้ ยังไงก็ต้องดูแล ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของคน หรือว่าสุขภาพของต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับเราก็ต้องตกแต่งดูแล ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งใช่ไหมคะ อย่างน้อยสวนของป้านะคะ สวนชมจันทร์นี้เคยสวยงาม เคยมีดอกไม้สวยงาม อยู่แถวแถวนี้ สวยงามอร่ามตา แหม พูดไม่จบป้าเปียก อันนี้ก็ ราตรีนี่ก็ยังงามอยู่เนาะ แต่ว่าต้องมาตัดแต่งตัดกิ่งสักหน่อยนะคะ ให้เขาเป็นทรงพุ่มก็จะดี เพราะว่ามันเดี๋ยวมันเลื้อยขึ้นไปมันสเปซสปะ ดอกจะไม่สวยเนาะ ก็ต้องได้ตัดแต่งด้วยนะคะ เนี่ยยึดครองกระถางกล้วยไม้ของป้าแทบจะไม่เห็นเลย อันนี้เป็นต้นกระสัง หรือต้นอะไรที่เขาเรียกกินได้ เขาบอกเป็นยาด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ขอเอาออกจากกระถางดอกไม้ของป้าก่อน ที่อยู่ตรงนี้ดูที่ขนาดข่อยต้นข่อยนี้ก็ แตกกิ่งขึ้นไปยาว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 ไม่เป็นระเบียบแล้วคุณลุงจะต้องมาตัดนะคะ ต้องมาตัดออก เอ๊ะคุณลุงตัดไว้ก็สักพักหนึ่งแล้วทำไมไม่เกิดยอดนะ อืม อาการแบบนี้ก็คือผลัดใบนะเนี่ย หรือไม่ก็จะตาย เพราะว่าน้ำแช่ ในฤดูฝนก็จะดูแลต้นไม้ยากสักหน่อยนะคะ ยากสักหน่อย พาเดิน ไปดู ทุกมุมก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ พี่น้อง ทุกมุมก็จะรกแบบนี้เหมือนกันหมดเลย ดูซิว่าป้าจะพิชิตมันได้ไหมโอ้ แดดส่องมองไม่เห็น นี่นะคะ ความรกของ เอ่อหญ้านะคะ ความรกของหญ้า กระถางเดิมๆ แต่ว่าหญ้าเราไม่ได้เอาออกมันก็รกเหมือนเดิม นี่ กระถางนี้จะต้องมี เอ่อ หืมเพชรหึงของป้าล้มเคเก้เลย จะต้องมีพลังหนุ่มหลายคนนะเนี่ยมาช่วยกันเอาขึ้นนะคะเนี่ย ไม่งั้นก็ คนสองคนนี้ไม่น่าจะไหวนะ เดี๋ยวให้พี่น้องที่จะมาช่วยกันตัดหญ้านะ มาถึงก่อน กับคุณลุงกับ ตูมตามแฟนพี่ปอยนี้ก็น่าจะเอาขึ้นได้อยู่ แล้วก็พวกผู้หญิงก็ป้านี่แหละ แล้วก็ กลุ่มผู้หญิงน่าจะช่วยกันเอาขึ้นได้ แล้ววันนี้เราจะตัดกิ่งนี้ด้วยนะคะ พี่น้อง นี่วันนี้ป้าจะจะต้องเอาอันนี้ออก โอ้โห รกมากเลยเห็นไหมคะ ต้นของกระเจียวหวานนะคะ เดี๋ยวปีนี้ป้าตั้งใจจะย้ายออกจากตรงนี้มันรกเกินไป ย้ายขยายพันธุ์ออกไปปลูกที่อื่นนะคะ สำหรับกระเจียวหวานนี้ก็จะต้องตัดออกดูหญ้าพี่น้อง แสงแดดส่อง มองไม่เห็นเลย ทำไมแสงแดดมัน เดี๋ยวนะ อู้นี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นหรือยังคะรกมากเลย รกแบบนี้ รกเบอร์นี้จะพิชิตไหวไหม ก็รอดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ ที่แน่ๆ จะต้องลุยเอาหญ้าพวกนี้ออก ที่หน้าบ้านนะเนี่ย อันนี้หน้าบ้านที่ป้าเรียกมันว่าสวนกุหลาบหน้าบ้านเนี่ยเห็นไหม อู้บ้านสวยจังเลย <laughs> หลังคาแฝดสีชมพูอองตองเด้อจ้าเด้อ อ่าฝ้าท้องฟ้ากระแจ่มใสไร้เมฆาเลยวันนี้ อู้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ เป็นกำลังใจให้ป้าหน่อยเด้อป้าและเพื่อนบ้านแล้วก็คุณลุงจะพากัน ลุยสวนนะคะสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ